โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะคลิปนี้ Civic FC ราคาไม่ถึง ห้าแสน เดี๋ยวมอสพาดู กับเจ้าตัวนี้เลยครับ Honda Civic FC เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปเครื่อง พันแปดร้อย นะ ตัวนี้แต่งมาให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้า Type R โลโก้ H แดงหน้าหลังหรือในส่วนของ แม็ก ขอบ สิบแปด เต็มๆซุ้มแบบนี้ให้ไปเลยผมไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือถ้าเกิดไม่ชอบยังไงอยากได้แม็กขอบ สิบหก เดิมโรงงานมาคุยกันได้เลยนะครับผมตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเดิมทีนะค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะผมแต่วันนี้เดี๋ยวมีส่วนลดกันท้ายคลิปรอดูได้เลยนี่เลยครับผมตัวรถสวยนะครับผมสีเทาบรอนซ์นะออปชั่นครบไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างได้มาเรียบร้อยมือเปิดประตูจะเป็นโครเมียมนะครับผมพร้อมกับ ปุ่ม Smart Entry มาเรียบร้อยแล้วก็มีกุญแจ Keyless มาให้ถึง สอง ดอกครบๆเลยในส่วนของด้านท้ายตัวนี้ตัวทรงรถจะเป็นทรงคูเป้ซีดานพร้อมกับไฟท้ายรูปตัว C มาเรียบร้อยเทคโนโลยีเป็นเครื่อง iVTEC นะผมเทคโนโลยีนะ สำหรับพื้นที่เก็บของด้านหลังก็คือมากว้างๆแบบนี้เลยนะผมอุปกรณ์อยู่ครบครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประแจแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบเลยตัวอ่างเป็นอ่างเดิมนะครับไม่มีสนิมนะรวมถึงในส่วนของ sealer sealer เดิมๆเลยอ่างไม่มีทำมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถกันมาในส่วนของดีไซน์ภายในตัวนี้นะครับผมในส่วนของภาพรวมนะตัวนี้ดีไซน์มาในดีไซน์สปอร์ตเลยมาเป็นสีดำคลุมโทนนะผมตัดด้วยในส่วนของ part โครเมียมนะครับมาทั้งคัน มาที่อย่างแรกเลยตัวนี้ให้ push start มาเรียบร้อยแล้วพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะผมด้านซ้ายสามารถควบคุมมัลติมีเดียได้ในส่วนของด้านขวาเนี่ยจะเป็น cruise control นะผมสามารถใช้ในการล็อกความเร็วได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของเรือนไมล์ตัวนี้เป็นเรือนไมล์ ที เอฟ ที มาเรียบร้อยในส่วนของตัว อี แอล เนี่ยจะได้เป็นสีฟ้ามาแบบนี้นะครับดีไซน์สวยเลยถัดมาในส่วนของตรงกลางนะผมได้ แอร์คู่สี่เหลี่ยมมาแบบมาตรฐานเลยรวมถึงในส่วนของไฟฉุกเฉินตัวนี้ได้มาเรียบร้อยอยู่ตรงกลางนะครับผมตัวจอตัวนี้จะเป็นจอ CarPlay พร้อมกับในส่วนของกล้องมองหลังให้มาครบแล้วนะครับปรับได้สามมุมนะ นี่เลย แอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะครับผม มีช่องเก็บของด้านล่างมาให้ตรงนี้นะครับรวมถึงในส่วนของด้านล่างตัวนี้จริงๆจะมีในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ พอร์ต ยู เอส บี เอ มีมาให้นะครับเกียร์จะเป็นระบบเกียร์ ซี วี ที ครับผมพร้อมกับโหมด Econ Auto Brake Hold นะครับ Parking ไฟฟ้าตัวนี้ให้มาครบเลยรวมถึงในส่วนของบล็อกวางแก้วน้ำตรงนี้มีให้ สามารถเปิดปิดได้ตรงนี้แล้วก็เปิดขึ้นมาเก็บของได้เพิ่มเติมด้วยรวมถึงมีพอร์ต ยู เอส บี เอ มาให้อีกจุดหนึ่งอยู่ข้างในตรงนี้นะครับผมตัวเบาะจะได้เป็น detail เบาะหนังในส่วนของเบาะคนขับเนี่ยจะปรับไฟฟ้าถึงแปดทิศทางสำหรับเบาะคนนั่งจะปรับ manual นะผมสี่ทิศทางนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันเลยและในส่วนของ part ด้านหลังแล้วผมวัสดุมาเหมือนด้านหน้าเลยเบาะหนังเกรดเดียวกันเลยครับพร้อมกับที่พักแขนได้มาเรียบร้อยแล้วมีช่องวางแก้วน้ำมาให้สองช่องนะครับผมพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับผมในส่วนของสาย belt ตัวนี้ก็ได้มาเป็นสีเดียวกับเบาะตัวรถเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโครงสร้างตัวรถกันและสำหรับในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะผมตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีตัดต่อกรอไมล์มาแน่นอนครับผมเพราะถ้าเกิดมากับผมนะ ตัวเจอรับซื้อคืนเต็มราคานะครับนี่เลยเป็นอาร์คเดิมทุกจุดตรงกันทุกเม็ดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าอ่ะด้านหน้าขวาตรงกันนะหรือว่าด้านหลังนะผมตรงนี้ นี่เลย เป็นอาร์คชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นมั่นใจเรื่องของคุณภาพได้หรือว่าในส่วนของด้านหน้า ตัวนี้ฝากระโปรงก็สามารถเปิดให้ดูได้ครับ นี่เลย โครงสร้างเดิมๆนะผมตัวน็อตไม่ได้ขยับมาเลยนะ ตรงนี้กลมเดิมโรงงานนะครับผมโครงสร้างเดิมๆหัวน็อตหัวโช้คไม่มีขยับนะครับ หรือว่าด้านหน้าอ่ะไม่มีโดนมานะครับผมหรือว่าในส่วนของ part ด้านขวานะผมแก้มขวาก็ไม่มีโดนมาเช่นเดียวกันนะครับน็อตไม่มีขยับเช่นเดียวกัน แล้วตัวนี้มาพร้อมกับเครื่อง พันแปดร้อย เอ็น เอ นะครับผม ได้ในส่วนของการ maintenance ที่ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วตัวนี้เครื่องสี่สูบด้วยดูแลง่ายเลย ตัวเครื่องสภาพสะอาดเลยนะครับผม และคันนี้นะครับ ค่าตัวเดิมอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน วันนี้ลดลงมา สี่หมื่นเหลือแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้น และเฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้นะครับผม capture หน้าจอทักไป ผมลดให้อีก ห้าหมื่นเหลือแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง สนใจสามารถ capture หน้าจอ contact ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผม โปรโมชั่นอยู่ไม่นานแน่นอนสนใจรีบทักมานะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย